นี่ฮะคือ YOO COLLAGEN ที่ตัวบอยเองเนี่ยผมเอาให้แม่กินเอาให้แม่ลองของแหละแล้ววันนี้มันประสบความสำเร็จคือความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกับแม่เราเองอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาบอกต่อคือ YOO COLLAGEN ตัวนี้นะฮะก็จริงๆเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยมากๆดูแลหมดเลยผม
ผม
เล็บ ผิวพรรณเต่งตึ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 งหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของกระดูกเรื่องของคอลลาเจนตามหัวเข่ากระดูกของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยหมดทุกอย่างเลยเป็นคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีคอลลาเจนทั้งหมดเนี่ย4ชนิดเป็นแบบคอลลาเจนแบบ complex ซึ่งตัวที่ผมโฟกัสแม่เนี่ยเป็นตัวคอลลาเจน type 2 ที่อยู่ในนี้ซึ่งช่วยในเรื่องของกระดูกแล้วก็หัวเข่าแม่
กินง่ายมากตัวนี้ เพราะว่ามันไม่มีกลิ่น แม่ทานตัวนี้สบายเลย คือไม่ต้อง
ไม่ต้องผสมอะไร
ผสมอะไรเลย ไม่มีกลิ่นคาว ทานง่าย ตอนเช้าก่อนอาหารเช้า2 ช้อนสุดเร่งหน่อยนะแม่ เพราะว่าแม่เริ่มแก่แล้ว
มีแม่คนเดียวที่ต้องดูแลแล้วเขาก็เป็นผู้ใหญ่ในบ้านอะไรเงี้ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพเราอยากให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรงเราอยากจะให้อยู่กับเราเป็นนานๆชนแก้วเนี่ยใสมากเลยนะ ใสมากๆเลยครับ